ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา มาโพสต์เดียว แต่ฟาดไม่เลี้ยง หลังกวินโดนโยงโกงเงินเปเมีย ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา โพสต์เดียวฟาดไม่เลี้ยง หลังสามีกวินดูวัน โดนโยงข่าวแรปเปอร์โกงเงินเพื่อนร่วมงานมาเปเมีย แฟนคลับแห่ไลค์เป็นแสน นัมเบอร์วันมากแม่ หลังจากมีเพจใน เฟซบุ๊ก ออกมาแชร์ข่าวเช้าของแรปเปอร์ทรงดีรักเมีย แต่โกงเงินเพื่อนร่วมงานไปเปเมีย สร้างภาพโชว์รวย ชาวเน็ตก็พากันเดาอักษรย่อไปต่างๆ นานาซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของกวินดูวานถูกโยงเข้าไปด้วย ทำให้นักร้องหนุ่มต้องออกมาชี้แจงถึงประเด็นต่างๆแบบหมดเปลือกว่าทุกอย่างไม่เป็นความจริง และมีหลักฐานเก็บไว้ด้วย โดยยืนยันว่าจะเอาผิดกับผู้ไม่หวังดีให้ถึงที่สุด ล่าสุด วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาภรรยาของกวินดูวัน มีการโพสต์ภาพถ่ายคู่กับสามี พร้อมเขียนข้อความแซบโยงถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นระบุว่าไม่เคยโกงเงินใครมาเลี้ยงเมียเพราะทุกวันนี้ก็เงินเมียที่เลี้ยงมัน ขอบคุณค่ะ เรียกว่ามาโพสต์เดียวสั้นๆแต่ฟาดไม่เลี้ยง โกยอดไลค์จากชาวเน็ตไปเป็นแสน ซึ่งหลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจ เชื่อว่าความจริงจะชนะทุกอย่าง และไม่อยากให้คุณแม่คิดมาก เพราะเป็นห่วงเบบีในท้อง ซึ่งกวินดูวันก็ได้แจ้งหลังโดนโยงเป็นแรปเปอร์ทรงดี โกงเงินหลักล้านไปเปเมีย งัดหลักฐานฟาดจ่อฟ้องกลับคนโยงมั่วลั่นพร้อมพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาล จากกรณีที่มีเพจดังออกมาแฉข่าวเช้าของแรปเปอร์ทรงดีรักภรรยา แต่โกงเงินเพื่อนร่วมวงการหลักล้านไปเปภรรยา สร้างภาพโชว์รวย เกาะกระแสแรปเปอร์รุ่นน้อง หลอกเขียนเพลงแล้วชิ่ง เอาไปใช้ไม่ให้เครดิต พร้อมบอกใบ้ข้อมูลเกี่ยวกับแรปเปอร์หนุ่มรายนี้ด้วย ซึ่งชาวเน็ตต่างก็เดาอักษรย่อไปต่างๆ นานา มีแรปเปอร์ในวงการโดนพูดถึงกันเพียบ และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กวินดูวานแรปเปอร์ดังสามีของสาวแซ่บปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ก็ได้ออกมาชี้แจงร่ายยาวถึงประเด็นดังกล่าว หลังถูกโยงถึงผ่านเฟซบุ๊กว่า เรื่องที่ถูกสื่อนำไปลงนั้นไม่เป็นความจริง ตัวเองไม่ได้โกงเงิน ซึ่งจริงๆเงินจากการทำเพลงเป็นเพียงรายได้ส่วนหนึ่งเท่านั้น ในส่วนที่ได้เชิญคนมาร่วมงานก็ได้แบ่งส่วนแบ่งให้ไปตามที่ตกลงกันแล้ว แต่เมื่ออีกฝ่ายมีการมาขอเพิ่มก็ได้ให้ไปอีก ยืนยันว่ามีหลักฐาน กวิน ยังบอกว่าจะดำเนินคดีกับผู้ไม่หวังดีที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ และนำข้อมูลบ้านเลขที่ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าตัวมาเผยแพร่สู่สาธารณะ เนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนตัว วันทำให้ครอบครัวไม่ปลอดภัย และปิดท้ายว่าพร้อมพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาล จากกรณีที่มีสำนักข่าวต่างๆ หรือสื่อบางสื่อนำเรื่องราวลงซึ่งไม่เป็นความจริง ผมขอชี้แจงรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง ข้อกล่าวหาที่ผมนั้นโกงเงินหลักล้านมาให้ภรรยานั้นไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อย เพราะรายได้ที่ผมได้จากเพลงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของรายได้เมื่อสามปีที่แล้ว ส่วนรายได้หลักณปัจจุบันมาจากการที่ผมทำธุรกิจกับทางภรรยา สอง ในส่วนของเพลงที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ ปล่อยเมื่อ สาม ปีที่แล้ว กับศิลปินอีกท่าน ซึ่งในเวลานั้นผมชื่นชมผลงานของเขา จึงได้ชวนเขามา featuring เพลงด้วยกัน หลังจากที่เขาได้ตอบรับคำเชิญ ต่อมาได้มีการพูดคุยถึงคอนเซปต์ของเพลง ซึ่งตอนนั้นได้มีเนื้อร้อง ทำนอง และดนตรี ซึ่งมีคุณนิโน่เป็นโปรดิวเซอร์ในการคุมโปรเจกต์ของเพลงนี้ ส่วนศิลปินท่านนั้นที่มา feat ได้มีการปรับเนื้อร้องในบางส่วนที่ผมแต่งขึ้นมาไว้ก่อนแล้ว ซึ่งทำให้เพลงสมบูรณ์ขึ้น และคิดเนื้อร้อง ทำนอง เพิ่มเติมในส่วนของตัวเอง โดยภายหลังจากนั้นผมได้มีการสอบถามค่าตัว และตกลงค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ซึ่งหลายๆ ครั้งที่ตัวผมไป feat กับศิลปินท่านอื่น ผมได้มีการตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนของผม หรือในบางครั้งก็ไปด้วยใจไม่ได้คิดเรื่องค่าตอบแทน และในการทำเพลงแต่ละเพลงผมมีการจดลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นคนลงทุนออกค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าศิลปินที่มา feat ค่าโปรดิวเซอร์ ค่า production เอ็ม วี ค่านักแสดง ค่า location ค่า mix และ master ค่าโปรโมททางการตลาด สื่อโซเชียลมีเดีย และรับความเสี่ยงทั้งหมด การทำเพลงตัวผมเองก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เพลงไหนจะดังหรือไม่ดัง ในแต่ละครั้งที่มีศิลปินท่านอื่นชวนผมไป feat หากเพลงเหล่านั้นได้รับความนิยม ผมก็แสดงความยินดีกับเขา และไม่เคยมีการเรียกร้องส่วนแบ่งเพิ่มเติมใดๆภายหลังจากปล่อยเพลง ผมได้รับการติดต่อเพื่อขอส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมยินดีแบ่งส่วนแบ่งให้ศิลปินอีกท่านนอกเหนือจากค่า feat ที่ตกลงกันไว้ไปแล้ว ส่วนนี้ผมมีหลักฐาน ผมเรียกสิ่งนี้ว่าน้ำใจ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าที่ทางเพจจะได้โพสต์ statement สาม ส่วนเรื่องที่ผมไม่ตอบแชท เพราะปัญหาอะไรนั้น เราสองคนและทีมงานที่อยู่ในเหตุการณ์เวลาไปทัวร์ในหลายๆ ครั้งต่างรู้ดี สี่ ประเด็นของผู้ไม่หวังดีที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ และข้อมูลบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยของผมมาเผยแพร่สู่สาธารณะ ถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งทำให้ผมและครอบครัวไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในส่วนนี้ทางเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ข้อมูลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นความจริง และผมพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาล ขอบคุณครับ กวินนิโคลัส ดูวาน ทั้งนี้ กวินยังได้งัดหลักฐานเป็นโพสต์ของกรณีที่โพสต์บ้านเลขที่ของเจ้าตัว พร้อมไปถึงสลิปการโอนเงินค่าส่วนแบ่ง และค่าตัวให้กับคนที่มาร่วมงานด้วยให้ดูกันแบบชัดๆ ซึ่งทางฝั่งภรรยาคนสวยปุ้มปุ้ย ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แปะเพลงที่เป็นประเด็นในโพสต์ดังกล่าว ด้วย นอกจากนี้ยังมีนิโน่ที่เคยร่วมงานกับกวินได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าผมยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่ากวินเป็นคนค่อนข้างชัดเจนกับการทำงานมาก และกวินเป็นคนดี และผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ยังมีอีกหนึ่งพยานที่ทำเพลงด้วยกันวันนั้นก็ยืนยันอีกเสียงครับ